ก็เรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ก็ happy ดีค่ะ <chuckles> อ๋อพี่แป๊กเหรอคะนานแล้วค่ะเป็นปีแล้ว แต่แค่ไม่ได้ไม่ได้แบบออกมาพูดหรืออะไรก็เท่านั้นเองค่ะ ก็เรื่องเวลาด้วยเรื่องการใช้ชีวิตด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างอะค่ะมันมันทำให้รู้สึกว่าเออมันคงจะเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็พยายามเต็มที่แล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่าพี่เขาก็น่ารักค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่เขาก็น่ารักน่ารักมากทุกวันนี้ก็ยังแบบคุยกับคุณแม่อะไรอยู่เลย คุณแม่ก็จะถามว่าสบายดีไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็ยังยังคุยกันได้เจอวันนั้นไปทำงานก็เจอพี่เขาค่ะก็คือคุยกันได้แต่ก็แบบก็คือก็ก็จบด้วยดีใช่ๆด้วยว่าแบบคือก็สนิทค่อนข้างสนิทกับคุณพ่อคุณแม่นิดนึงอะค่ะก็เราก็เกิดมาจากบริษัทนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีค่ะก็อืมก็อายุยี่สิบห้าแล้วเนาะ <laughs> จะว่าไงดีเอาว่าสถานะตอนนี้ happy ดีค่ะก็ไม่ไม่ไม่เปิดใจรับใครแล้วค่ะอ่า
ก็คือมีคนเดียว
ค่ะคุยอยู่คนเดียวค่ะ
อันนี้คือหนุ่มในหรือนอก
นอกค่ะนอกปกติเป็นคนไม่ชอบคนในวงการอยู่แล้วค่ะเหมือนคอยเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำอะไรให้ได้ก็
ไปรู้จักกันได้ไงอะ
เอ่อรุ่นน้องแนะนำค่ะคือเหมือนมีน้องคนหนึ่งค่อนข้างสนิทก็คือจริงๆเป็นเพื่อนกันแต่เป็นเพื่อนรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สนิทกับทั้งทั้งฝ่ายเขาแล้วก็ฝ่ายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคิดว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งก็แบบเออเธอฉันคิดว่าเธอ match กับพี่คนนี้อ่ะก็เลยแบบเหรอเออแล้วเขาอยู่ดีเขาก็แบบแนะนำมาให้เจอกันก็ match นะคะก็ match ก็โอเคค่ะคือเขาก็ค่อนข้างเป็นคนน่ารักมากๆคนหนึ่งจริงๆอายุเท่ากันค่ะแต่ว่าด้วยการทำงานด้วยการอะไรเอ่อใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ยคือเขาโตที่เมืองนอกแล้วเหมือนเขาก็ต้องใช้อยู่อยู่ด้วยตัวเองให้ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะคือเขาก็เลยค่อนข้างจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่